บอยเปิด
โอ้โหเปิดดีตลอดแล้วเลย
ต้องมีชุดใหญ่ๆมั่ง
หลุมกลางไม่น่าหลุดเลย แล้วพี่แบบไม่ค่อยจอแบบเนี้ย
โอ้โห
พี่เซฟชีพหายเลย เซฟบายบอลเลย เหนื่อยชิบหาย
ไม่เป็นไรอะผมสู้ มันกินอะไรอ่ะ
ลำโพงครับ เฮ้ยซ้อมเป็นร้อย
โอ้โหซ้อมเป็นร้อย้
ไอ้เหี้ยเอ ย
ลูกนี้ ซ้อมเป็นร้อย
มันไม่เคยเช็ดออกมาบางขนาดนี้มีแต่หนา แต้มหายครับ
อืม เอง
เมื่อกี้ พี่หักกับผมแต้มหนึ่งใช่ป่ะ
เดียว คุณตบคุณตบไปแต้มหนึ่ง เฮ้ย ลูกนี้กล้าเล่นตัวเปล่า
อื้อหือ
ร้องร้อง
ผมดึงไปกินเลยนะเนี่ย
ตัวอย่างนี้เหรอแทงตัวอย่างนี้เหรอ
สองแต้ม สองแต้มเป็นหกแต้มแล้ว
โอ้โห
หกแต้มเป็นเจ็ดแต้ม
ชมพู ต้องให้บอก อะ
เหลืองครับ
อะไรไม่ได้ชมพู ไอ้วางนุกขอโทษ
เจ็ดแต้ม แต้มหายกัน
เอ้ย โอ้โห
ลบห้า
ลืมฝนหัว เฮ้ยมาดิ ไปแล้วครับ เรียบร้อย
พี่มาหก ไอ้เหี้ย อะไรวะ ขาวเปลี่ยนอีกเหรอ วางง่ายกว่า
เฮ้ย กล้าวางเว้ย
วางง่ายกว่าลง โอเคแล้วก็มาเก็บศพ
เก็บตกอะไรอ่ะ
เก็บศพ
เก็บตกอะไรอ่ะ
เก็บศพโอ้โห
ประมาทแล้วคุณประมาทแล้ว
ผมจะวางสนุกนะเนี่ย
คุณประมาทแล้ว
ยังไม่เข้า เมื่อกี้ตบได้นี่หว่า เมื่อกี้เหมือนตบได้เลย ลงได้ชมพูเหรอ เอาลงไปเลย
เฮ้ย
สวยไหมล่ะ สกรูมากินน้ำเงินด้วย
เฮ้ย ลูกนี้มันช็อกแล้ว ช็อกไม่มีรูมั้ง
เอาแต้มดีกว่า
ช็อกก็หมดแล้ว ชมพูชมพู ตัวไม่ดีปีบ
เฮ้ย ลงไปแล้ว
เออลงไปไหนล่ะ
โอ้โหหมดโต๊ะแล้ว
หมดดิ
เท่าไหร่วะ ผมยิงอะไรไปวะ อ๋อแดงหกหกแต้ม
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยฝืนฝืน
หกแต้ม
ฝืน
ที่มาสอง
ผมตบไปเท่าไหร่วะ เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ
กันดิ
การหรือจอ จอมั่ง
ที่มาสอง โอ้โห เมื่อกี้นี่หมดโต๊ะแล้วอ่ะ
โอ้โห
พี่กันเหรอ
หยาบคายมาก
ติดเช่น
คุณเปลี่ยนชมพูไปยังไม่ใส่แต้มเลยนะ
ใส่หมดแล้วหักแต้มไป
อ๋อหักไปแล้วใช่ไหมผมได้อีกสองไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
ใช่พี่พี่มาสอง
เป็นแปด อ๋อแต้มหักไปหมดแล้วเหรอ
ใช่ครับ พอดีน้ำเงิน
คุณพลาดแล้ว คุณพลาดแล้ว คุณพลาด
พี่มาห้า พี่มาเก้าโอ้โห เจอชุบช็อตนี้
ลูกซ้อม
ลูกนี้ขาดเลยโคตรสวยเลย เฮ้ย อะไร พี่จะทำอะไรวะ ดึงเหรอ <laughs> พี่ดึงใช่ไหมเนี่ย
สองจิตสองใจจะปล่อยจะอะไรอ้าวเละดิครับ เละดิครับ
เท่าไหร่วะเมื่อกี้
ตบเก้า สิบห้า
ไม่ก่อนนั้นพี่มาสอง
เหรอ
พี่ยิงไปสองลูก โอ้โหลงไปแล้ว
ลงสิลงไปแล้วไงนี่ไงเออ
มาสองพี่ยิงสองลูกเจ็ด เป็นเก้า เป็นสิบเก้า สิบเก้า ยี่สิบสี่ โอ้โห ตายเลย นั่งลูกครับ